สวัสดีครับทุกคนวันนี้พี่อั้น จะมารีวิวกับตัวนี้นะจ๊ะกับพุดดิ้งคัสตาร์ดซอสคาราเมลนะครับตา swf นะครับเดี๋ยวชิมกันนะครับว่ารสชาติจะเป็นกันบ้างแต่ก่อนกินนะจ๊ะมีคำเตือนสำหรับผู้แพ้อาหารนะครับในนี้นะครับมีนมและไข่ใครแพ้สองอย่างนี้ก็เลี่ยงนะครับนี่จ้าเรามาดูชั้นด้านล่างนะครับนี่จะเป็นอย่างนี้นะคราวนี้แกะมาจ้าตึ๊ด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  นี่โอเคนะ ชั้นก็ได้อยู่นะครับเดี๋ยวก่อนแต่คาราเมลมันดูใสไปหน่อยอ่ะคาราเมลปกติต้องเข้มข้นดิไอเนี่ยครับดูเดี๋ยวปกติคาราเมลมัน เนี่ยเห็นไหม มันควรจะเข้มข้นกว่านี้นะแต่ไม่เป็นไรนะดมกลิ่นก่อน เฮ้ยแต่กลิ่นคาราเมลดีนะครับเพียงแต่ว่าเนื้อคาราเมลอ่ะ เนี่ยมันควรจะเข้มกว่านี้ไงถ้าเกิดเราไปกินตามไอ้ร้านดังๆนะครับเนื้อคาราเมลจะเข้มกว่านี้อันนี้มันใสเป็นเงี้ยปุ๊บเลย ก็ยังธรรมดาอยู่นะ แต่กลิ่นเขาหอมนะนี่จ้าคราวนี้มาดูพุดดิ้งนะชิมในส่วนพุดดิ้งดิ พุดดิ้งเขาก็นิ่มอยู่นะ เนื้อพุดดิ้งเขาก็ แน่นนะครับแล้วเขาก็นิ่มโอเคใช้ได้ เดี๋ยวคราวนี้เราลองสองอย่างมาปนกันดิ ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดเนี่ยคาราเมลอ่ะ <laughs> เนี่ยติดเนี่ยคาราเมลแบบใสไปหน่อยอ่ะใสไปหน่อยไม่มีความข้นเลย ก็เดี๋ยวเอาสองอย่างมาชิมรวมกันนะจ๊ะ ตึ้งตึ้งตึ้ง อ่ะพูดตรงๆนะ สิ่งที่ รู้สึกชอบก็คือว่า เนื้อพุดดิ้งอ่ะ ค่อนข้างจะ ทำได้ดีนะครับ นิ่มนุ่ม แต่ ไอ้คาราเมลเนี่ยดูดิ มันใสเกินไปอ่ะคาราเมลมันใสแล้วก็แบบไม่มีความเข้มข้นนะครับกลิ่นเนี่ยเขามีความเข้มข้นแต่ว่า เนื้อคาราเมลอ่ะมันควรจะมีความหนืดและความเข้มข้นมากกว่านี้ไงอันนี้มันจางมาหน่อย ดังนั้นเนี่ย รสชาติคาราเมลเนี่ย เวลากินกับพุดดิ้งอย่างเงี้ย นะครับมันจะต้องเป็นคาราเมลที่มีความเข้มข้นไงเห็นไหมแบบถ้าเกิดดูในรูปปุ๊บเนี่ยคาราเมลอย่างเงี้ยมันจะต้องเข้มข้นอย่างนี้นะครับแต่ว่าเนี่ย คาราเมลมันยังไม่ค่อยเข้มข้นนะครับเฮ้ยเดี๋ยวก่อนถ้าเทียบกับราคานะไอ้นี่มัน20กว่าบาทนะครับก็ถือว่าให้ผ่านนะเพียงแต่ว่าถ้าเกิดเราไปกินตามร้านไงอันละ39บาทหรือ49บาทเราเจอแบบไอ้เนื้อพุดดิ้งนะครับแล้วก็คาราเมลที่มันหนาๆอย่างเงี้ยเอ้ยแต่ว่าเนื้อพุดดิ้งเขาเนี่ย ก็ได้นะถ้าเทียบกับราคาให้เกินราคาอยู่แต่ว่าคาราเมลมันตามราคาไงครับมันก็เลยเป็นการตีกันแบบงงๆอ่ะเพราะถ้าเนื้อพุดดิ้งนะเพี้ยนกินนะเพี้ยนให้เกรด30 บาทแต่คาราเมลเนี่ย มันเกรดธรรมดาไง10 กว่าบาท แต่ว่าของมันราคา20 กว่าบาทครับมันก็ลงตัวผสมกันลงตัวเพียงแต่ว่าเฮ้ยถ้าเขาทำ คาราเมลให้มันดีกว่านี้ให้มันมีความเข้มข้นเงี้ย ไอ้ตัวนี้มันจะอร่อยเลยเพราะว่าเนื้อพุดดิ้งของคุณได้แล้วไงราคา30 กว่าบาทนะครับเพียงแต่ว่าของราคา20 กว่าบาทไงมันก็ต้องแบบหารให้มันลงตัวนะครับ คือเนื้อซอสคาราเมลก็เลยยังไม่ค่อยเข้มข้นมากนะครับก็ต้องให้ความยุติธรรมกับเขาด้วยนะครับว่าของมันก็สำคัญกับราคานะจ๊ะนะครับไม่งั้นเขาก็ขาดทุนนะครับอันนี้คือเรื่องการตลาดก็ถูกต้องแล้วล่ะโอเคครับเราเจอกันในคลิปนี้เพียงเท่านี้นะครับถ้าฝากกดแชร์ด้วยนะจ๊ะ